สวัสดีครับผมลุงทิศนะครับตอนนี้กำลัง ที่ ออกไปนะครับออกไปเดินทางออกไปขอนแก่นนะครับเนาะเพราะว่าทีมงานเพิ่งก็ได้ขึ้นรถเบิร์ดแล้วครับพร้อมแล้วกำลังสิเตรียมตัวออกไปวันต่อยังไปเบิ่งบรรยากาศตอนเดินทางเนาะครับเนาะตอนเดินทางเนาะครับเนาะไปครับ ยัง ครับบรรยากาศเดินทางนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็ กำลังสิฮอดใกล้สิฮอดอำเภอหนองพอกนะครับ ใกล้สิฮอดอำเภอหนองพอก หนองพอก นะครับ ประมาณจัก15 โลครับ15 โลฮอดหนองพอกนะครับเนาะ ไปคอยไปเรื่อยๆมันเนาะ เวลายังหลายก็บ่ค่อยมีฟ้าวนะครับ บรรยากาศเดินทาง ก็เบิ่ง พระธาตุนะครับเนาะพระธาตุ นี่ครับ พระธาตุเขานี่ครับเขาน้ำย่อยนะครับ นี่นะครับเนาะ อยู่ตรงกลางภูเขา นี่ครับแถว บรรยากาศมันทางนะครับเนาะแถวหล่องค่ำนะครับน้ำก็ ยังท่วมคือเก่านะครับ ท่วมเป็นเดือนแล้ววันดอกแถวหล่องค่ำนะครับ ครับเต็มเลย ครับมาจากเกียนลำปาววัน น้ำมาเป็นทะเลครับ เขาน้ำคิดว่าบ่ได้กินนะครับ <coughs> บ่ได้กินแน่นอนมันบ่เฮ็ด หน้าหนาแล้งว่าเนาะแถวๆเนาะครับเนาะต้องเฮ็ดหน้าหนาแล้ง ถ้าเฮ็ด หน้าปีนี่ บ่ได้ครับ มีแต่แนวนี่มีแต่ท่วมนี่ครับ ท่วมระยะ ทางก็ประมาณ4 กิโลนะครับ4 กิโล ระยะทางแล่นตัดนะครับ จนฮอดโน่นบ้านนะครับเนาะ ว่าเป็นทะเลเลยครับ ว่าเป็นทะเลเลย นะครับเนาะ ไปจังเบิ่งบรรยากาศเดินทางต่อไปเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็เวียดได้ มาฮอด งานนะครับฮอดจุดหมายแล้วเนาะครับเนาะฮอดเมื่อกี้นี่ครับฮอดเมื่อกี้นี่ ของลงแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีมงานเพิ่นก็มาเตรียมพร้อมเบิดทุกคนครับบ่ว่าจะเป็นทีมแดนเซอร์ นักร้องเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาครับมาตาอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับก็ได้มาฮอด นะครับ อาหารก็พุ่นนะครับทางด้านอาหารเนาะครับเนาะ ด้านอาหารก็เบิดนะครับ มีไปกิน นะครับ นี่ครับคือว่าแดนเซอร์ ได้มาฮอดแล้วเนาะครับเนาะแดนเซอร์มาจาก ศรีสะเกษนะครับมาจากศรีสะเกษ บ่ฮู้ว่าแม่นไผได้มาอยู่นี่เป็นทางการนะครับก็ยังบ่ทันรู้นะครับ ยังบ่ทันรู้อยู่ก็จั่งรอเบิ่ง ครับรอเบิ่งก็ บ่ทันได้ถามเขานะครับก็มีแต่ลูกหลานล่ะ มีแต่ลูกหลานนะครับเนาะ ครับ นะครับคือทีม
แม่หน้ามี
สดานี่ก็มาฮอดเนาะครับเนาะเพิ่นก็มารถของเพิ่นต่างหากนะครับ เนาะครับเนาะ ก็คือน้องแป้ง น้องหมิวเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าได้ย่างไปไสนะ ครับ
มันเป็นจังซี่เลยบ่
อย่าเพิ่งถ่าย
ฮะ อิหยังเขียน
กำลังเรียนออนไลน์อยู่ค่ะ
อ๋อบ่เป็นหยังมันยังบ่ได้ถ่ายใส่
กำลังเรียนออนไลน์อยู่
<laughs> เรียนกำลังเรียนหนังสือว่าซั่นเออ
เรียนใน
นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ทางด้านนี้ก็เป็น น้ำนะครับน้ำเครื่องดื่มน้ำฟรีบ้านต่อนะครับประเภทน้ำปั่นน้ำตัวนี้มีเบิดทุกชนิดนะครับเป็นน้ำฟรีเนาะครับเนาะ นะครับ โอ้ สวัสดี โอ้ สวัสดีสวัสดี นะครับเนาะทีมงานอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ได้มาฮอดแต่วานนะครับ
เอาพ่อ
ได้มาฮอดแต่วาน
ป้า
ครับ
อาจารย์สอบจองแล้วเด้อล่ะ
หนิงตินกรมาฮอดโดนแล้วบ่
ฮอดเรื่องพอดีเลย
บ่อ๋อมาฮอดไวอยู่ นะครับเนี่ยทางด้านทีมงานเพิ่นก็มานั่งรออยู่ตั้งพี่ล่ะครับ นั่งรออยู่ตั้งพี่ล่ะ ทีมงานทุกคนเนาะครับเนาะมาพวกใดที่มาฮอดแล้วก็มานั่งรอพัก นะครับเป็นหม้องพักนะครับเนาะ ครับ อ้าว ว่าแม่นซ้อมอยู่เทิงว่าแม่นตัวนี้
ฮะ
ว่าแม่นซ้อมอยู่เทิงว่า
ว้านั่นตำบักม่วง
อ๋อเฮ็ดหยังหัวหน้า
นี่ตำบักม่วงอ่ะ
อ๋อ ตำหงเนาะครับเนาะ
ล่อสากกับโคกอยู่
เนี่ย ฮะ
ล่อสากกับโคกอยู่
อ๋อ นะครับหัวหน้าบัวพันธุ์ ทีแรกผมก็คิดว่าแม่นมันซ้อมบ่แม่นครับ นี่ครับ ไปล่าจังซี่ครับมีแต่เพลงนี่ครับ เพลงนี้ว่าเนาะประจำเลย นะครับหัวหน้าบัวพันธุ์มาพอกันอีกแล้วครับเนาะมัน นะครับเพราะว่าจะเป็นร้านของศรีจันทร์นะครับศรีจันทร์เรือนไร่นะครับศิลปิน เยอะเลยครับมาเต็มเลยมื้อนี้วันเนาะนี่นะครับเนาะ นี่ครับ
ทีมงานบ่ซ้อม
หัวหน้ามาแต่บ้านดิ
มาแต่เมื่อวานค่ะสอบแต่เมื่อวาน
โอ้ นะครับ หัวหน้าบัวพันธุ์ก็ได้มาแต่ว่านนะครับ
สอบแต่เมื่อวาน
มาซ้อมแต่ว่านนะครับเนาะ ก็
แม่นแล้วค่ะ
เมื่อคืนเพิ่นก็พักอยู่นี่ครับโรงแรม
พักอยู่ที่โรงแรมค่ะ
บัน ลงแล้วก็กลับเลยบ่
ไปอุบลต่อค่ะ
ไปอุบลอ๋อกลับอุบล
ไปอุบลไปรับลูกปั๊บรับปอมแปมกัน
บ่ ตำ กำลังตำหมักม่วงนะครับ
โอ้ยพี่น้องตามบ่ช่วงว่ะ
<laughs> ยัน
ย่าน
อันนี้ฮักเนาะ
เออย่านไปโอ้ย
นะครับ <laughs>
ว่าโต๊ะเขาแตกไม่เหนียว
ครับเนาะ อยู่กับเพื่อนแล้วมันจังถนัดตามเนี่ยอยู่เรื่องนี้มันบักพริกบ่
มันไม่แหลก
แหลกนะครับพริกบ่แหลกย้อนนะครับ นะครับหัวหน้าบัวพันธุ์ได้ลงมือตำสมนะครับตำบักม่วงเองมันบ่นี่ครับเนาะ
ว้าวพ่อมันบ่แหลกที่นั่นถ้ามันตำบ่แหลกไม่ตำต้องลุมมาพ่อ
ทางด้านนี้หัวหน้าสีครับหัวหน้าสี
สวัสดีครับปาทิต
ตำอยู่ทั้งเพิ่นบ่แหลกพ่อต้องตำอยู่ลุม
หัวหน้าสีนะครับเนาะ
เนี่ย โอ้ย
นี่ครับ
แม่นหยังอะ
เดี๋ยวไว้โอ้ยสิได้เดี๋ยวไว้โอ้ตามเดี๋ยวไว้
หัวหน้าสีมาฮอดได้ถึงครับ
ตำแต่โดนพุ่น
มาหอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้มาแต่ว่านเนาะเดี๋ยวครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
หัวหน้าสีจันทร์ก็ได้มาฮอดแต่ว่านนะครับหัวหน้าบัวพันธุ์ก็มาฮอดแต่ว่าน
มนุษย์ใช่ดาวอีสานขอบคุณหลายๆครับเป็นตะมวนมวนอยู่ครับมวนอยู่ได้อพี่น้องเด้อ
นะครับ หัวหน้าสีเพิ่นก็กำลังไล่สดเพิ่นเนาะครับเนาะ
แตกซะเนาะ
นี่ครับ
โคกแตกแตกแล้วครับแตกไม้หนึ่งครับโคกแตกไม้หนึ่ง
จะสร้าง
แต่ว่าโคกตัวนั้นตามมุมเลย
นี่นะครับเนาะ กำลังตาม ครับ ทั้งพี่ก็คือร้านอาหารนะครับข้าวกล่องนะครับ เป็นข้าวกล่อง หลายครับหลายแนวกินก็ ล้นเหลือวันต่อนี่ครับข้าวกล่องแล้วแต่ผู้ที่เลือกนะครับเลือกมีข้าวเหนียวก็มีนะครับข้าวกล่องอยู่เพิ่นเฮ็ดเป็นประเภทข้าวเหนียวก็มีวันต่อนะครับข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีเบิดนะครับ เป็นลาบเป็นน้ำตกนะครับนี่เนาะครับเนาะ นะครับ โอ้ <laughs> ครับ ครับ อาหารก็ เปิดนะครับมาตอนแรกครับมาตอนแรกผมก็ต้องได้เตรียมมาม่าเตรียมแบบว่าเตรียมกาน้ำนะครับกาน้ำร้อนมาพร้อมนะครับเนาะคิดว่าย้านอาหารบ่พอกินนะครับมาเที่ยวก่อนแต่ว่าเที่ยวนี้ผมบ่มาเลยครับเที่ยวนี้ผมก็มาคิดว่าก็คือสิ บ่อึดกินคือเก่านะครับบ่อึดกินคือเก่าเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปครับออกไปเบิ่งด้านนะคุณเนาะครับเนาะ นะครับ คือ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องไหนกันนะพ่อ ช่องอะไรนะ
ลุงทิดแสงทองฟินแลนด์
ลุงทิดแสงทองฟินแลนด์
ครับ
<laughs>
<laughs> พ่อกันอีกแล้วครับพ่อกันอีกแล้วเนาะ
จำได้ ฝากช่องบัวผันทั้งสองพี่เชียวแน่พี่น้องเด้อ FC ลุงทิดนะคะ
ครับ
อย่าลืมซื้อบัตรจองตัวอะไรนะพี่น้องเด้อ
<laughs> ครับ
พ่อกินข้าวหรือเปล่า
กินแล้วครับกินแล้ว นี่ขนาดตำนะครับนี่ขนาดตำนี่เป็นยังไงครับ <laughs> โอ้แน่นอนครับแน่นอน เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ <laughs> เออ
บอกแล้วพวกนี้เจ๊จับนะ
ไปเลยครับไปเลย ครับ
แม่พอไหมค่ะ
พอ
เราไป
นะครับเนาะไปเบิ่งทางด้านผมนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับเตยลังสีมันคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้นี่ก็นิ้งทินกรนี่ครับ
เดี๋ยวสิดราม่าอีกดิ
<laughs> ยากเลยสิ
ว่าใส่แม่แต่ว่าใส่แม่กันนั่นอีก
ต้องใส่ ยากเหลือเนาะ
ไอ้ลิง
ยังก็แต่บ่ถูกนะครับ
อ๋อครับ
ฮะ
โอเคเดี๋ยว
ครับ ทินกรกับเตยลังสีมันนะครับกำลัง
เมื่อกี้เพิ่นเอิ้นไปเอา
แปลวอันสคริปต์เนาะ
แล้วเว้า
<laughs> แนวว่าบ่
สคริปต์คือรอบนี้หนักเลยพี่น้องเพราะว่าโฆษกคนไม่ได้มา
สคริปต์ อ๋อ
โฆษกของท็อปไลน์ไม่ได้มา
อ๋อต้อง
ตอนนี้ก็คือหน้าที่ของผมอย่างเดียวเลย
อ๋อ นะครับ
ซี่หนากระดาษพี่น้องเอ้ย
เป็นพิธีกรนะครับ
พิธีกรในเพื่อนพร้อมเปิดโตทุกคู่
ครับ
เปิดตัวทุกคู่แล้วก็ต้องพูดถึงผู้สนับสนุนทุกรอบ
เป็นพิธีกร ตลอดงานเนาะครับเนาะเว้า
แมน รอบก่อนถือว่าสบายอยู่เพราะมีพิธีกรเพิ่น
สบายเพราะว่ามันมีพิธีกรเพิ่นเองนะครับ
แมนสองคน
ครับ เฮาก็เบิ่งเอาก็ได้ตัวคันจำบ่ได้
ก็เบิ่งเอานี่แล้ว
เออ
จำไม่ได้แล้วเนาะว่าอันส่งให้ตะวันแม่นอยู่
เออจำบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ขึ้นไปบ่หรือถือไปก็ได้ ถือไปเลยถือไปนำเฮาก็อันนี้ไปนำแม่นบ่
อ๋อ
ครับ
แต่มันคือมีหนึ่งอยากลืมในเขา เพลงไอ้สีด้วยเนี่ย
เพลงศรีจันทร์บ่
มันคือมัน เพลงสีจันทร์แต่ว่าขึ้นมาอยู่ในแท็ก ศิลปินบ้านแสงทองไง
อ๋อ อืม
ดีไอ้สีจันทร์นึกว่าพันลองตองเบิ่ง
เนาะ นะครับ ถึงทินกรนี่ครับมาไล่ก็ยังบ่ทันได้เย็บอยู่เนาะครับเนาะ
ตอนนี้เห็นอยู่ <laughs> รอเงินอยู่
รอ
รอไอ้เงินแหลกอยู่ครับ
อ๋อรอเงินแลกนะครับยังบ่ทันได้รวบรวมแต่ว่าพลาสติกมีแล้วบ่
ใส่แล้วใส่ไว้แล้ว
มี
เครื่องหนึ่งเหลืออีกเครื่องหนึ่ง
บัดมีพลาสติกบ่โอ้พลาสติกมี
มี ของไอ้หลานสาวของไอ้หมีซื้อมาเพื่ออยู่
เออ
จะได้ซ่อมได้พี่น้องส่งท้ายคลิปไว้ซ้ำนี่เนาะ
ครับ
นะครับผมถึงท้ายคลิปของคุณลุงทิศฝากพี่น้อง FC สุขุสุคนบ้านแสงทองฟินแลนด์ครับผม
ครับ
กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พ่อลุงทิศเด้อนะครับผม ที่สำคัญห้ามข้ามโฆษณาครับผมเพราะลุงทิศได้ค่าขนมนะครับ <laughs> ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับ
<laughs> ครับผม